แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย ตั้งอยู่ณเลขที่ 379 หมู่ที่ 3 ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวจิรวรรณ จันทชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับคนไทยทุกกลุ่มทุกช่วงวัย ได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา อย่างมีคุณภาพทั่วถึงเท่าเทียม เป็นพลเมืองดี มีศักยภาพ เกิดสังคมฐานการเรียนรู้ มีอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพร้อมในการแข่งขันในระดับสากล ด้านที่ 1 ด้านบุคลากร องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร ผู้บริหารของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือมีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เสมอ สามารถถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องชัดเจน โดยสามารถถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ และขยายผล การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาและชุมชนอย่างเป็นที่ประจักษ์ ผู้บริหารมีการเก็บออมเงินและใช้จ่ายอย่างประหยัด ผู้บริหารมีปฏิสัมพันธ์กับคณะครูผู้เรียน ให้ความรักความเมตตา แบ่งปัน เอื้ออาทร ยึดประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ผลจากการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้เกิดการยอมรับจากครู บุคลากร และชุมชน เกิดความไว้ใจ เกิดความศรัทธาในการทำงาน และได้รับความร่วมมือการปฏิบัติงานอย่างดี การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย เป็นที่ยอมรับของชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต้นสังกัด การบริหารงานบุคคล การบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษาให้เกิดความคล่องตัว มีอิสรภาพภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับการปฏิบัติตน และการจัดการ มีการมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติงาน มีการพัฒนาหน้าที่ที่รับผิดชอบตามความเหมาะสม ส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้ข้าราชการครูประพฤติปฏิบัติตน รักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้บริหารขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายนอกสถานศึกษา หน่วยงาน องค์กร หรือชุมชน จนเป็นที่ยอมรับ องค์ประกอบที่ 2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนครูที่มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปสู่การพัฒนางาน มีจำนวน 19 คน ได้รับการพัฒนา อบรม ศึกษาดูงานเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้กิน รู้อยู่ รู้ใช้ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ครูประสบความสำเร็จในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเอง พัฒนางาน และเกิดผลต่อตนเองและผู้อื่น ครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาการเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ PLC ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ และการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมโครงงานด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำตามลำดับขั้นตอน และพึ่งตนเองได้ มีครูแกนนำได้ขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา ขยายผลสู่นอกสถานศึกษาให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน สถานศึกษาอื่น ภาคีเครือข่าย เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 ผู้เรียนนักศึกษา จำนวนผู้เรียนแกนนำ 128 คน ผู้เรียนเข้าใจกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้แต่ละระดับชั้น ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในวัตถุเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงที่เกิดจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และเรียนรู้ตามรายวิชาที่ลงทะเบียนตามหลักสูตร ตามแผนการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา เช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จนมีผู้เรียนแกนนำที่เข้าใจ สามารถถ่ายทอดบทเรียน 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ หลัก 3 ศาสตร์ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 จำนวน 4 ด้าน สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เช่น การนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ในครอบครัว รวมถึงด้านสังคม ผู้เรียนมีการแบ่งปัน มีน้ำใจ มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ กตัญญู มีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือชุมชน ด้านวัฒนธรรม จากการทำกิจกรรมดังกล่าว ทำให้ผู้เรียนสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาตนเอง จนสามารถจัดกิจกรรมขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีความรู้ ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ องค์ประกอบที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าและศรัทธาในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้บทบาทหน้าที่ในการให้การสนับสนุน ส่งเสริม ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และร่วมสืบสาน ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้คณะกรรมการสถานศึกษา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้เรียน มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีความรู้ ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบท และภูมิสังคมของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 จากการที่ผู้เรียนเข้าศึกษาในห้องศูนย์รวมของข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 และการเป็นจิตอาสา เกิดจิตสำนึกที่ดี พร้อมทั้งปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม สถาบันหลักของชาติ ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก 2 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย มีการวางแผนในการสร้างเครือข่าย สร้างการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้บริหาร คณะครู ไปศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่การเรียนรู้ การดูงาน ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองหิน หมู่ที่ 2 ตำบลหัดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งได้ผ่านการประเมินศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 โครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานภายนอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน และหน่วยงานภายนอก และเป็นหน่วยงานที่บุคลากร และสถานที่ตั้งสกลตำบลอยู่ในชุมชน ทุกตำบลสามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพทำให้ชุมชนมีความเข้าใจ ให้ความร่วมมือ สนับสนุน ส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ผู้รู้ ภูมิปัญญาในชุมชน และหน่วยงานต่างๆ สนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านโครงการต่างๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสัชนาลัย ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดฐานการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การฝึกปฏิบัติทักษะจากประสบการณ์จริง การนำแหล่งเรียนรู้มาใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงการส่งเสริม สนับสนุน ชุมชน ให้เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ หลัก 3 ศาสตร์ ศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้าน